โอเคนะครับ ก็ part นี้เป็นเกี่ยวกับ อันนี้ทำบน Windows แล้วนะครับ โอเค เอาข้อมูลใน TLPro UL นะครับ ออกมาเป็น Excel อันนี้ทำบน Windows นะ เน้นว่า Windows อย่างเดียวนะครับ ผมใช้ Google Chrome อันนี้ที่ต้องใช้นะหนึ่งคือ Google Chrome 2คือ Excel ถ้าเป็น Excel แท้จะดีมาก เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้า Excel ไม่แท้ จะใช้ได้ไหมนะครับ มี Chrome กับ Excel โอเค ประมาณนี้ ก็ก่อนอื่นเลยเข้า dathailife.com นะครับ ไปเอา After ก่อน ไม่ใช่ไปเอา After ไปเข้า TLPro Plus ก่อน มันยังจำได้อยู่ไหมเนี่ย รหัส โอเค แล้วก็เข้าบริการ TLPro Plus โอเค ต้องเข้า TLPro Plus บนเว็บเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้ อ้าว ทำไมให้ใส่อีกแล้วเนี่ย อ๋อ เข้าได้แล้ว โอเค ก็นางสาวทดสอบ เอ๊ะ เปลี่ยนภาษาตรงไหน ใช้หลาย OS จัดงง อายุ 30 นี่แหละ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมาก อาชีพก็กำนันเนาะ กำนันเป็นชั้น 2กอไก่ โอ้ย โอเค เอ๊ะ ทำไมมันใหญ่ๆชอบกล <laughs> ก็ไปเลือกประกันควบการลงทุนนะครับ แล้วก็ Universal Life 90/90 โอเค ตัวอย่างผลประโยชน์ตรงนี้นะ รูปตาตรงนี้นะครับ ถึงอายุ 90 ไม่สอนกดแล้วนะ <laughs> ไปเร็วๆเลยนะ ส่งถึงอายุ 60 สอนกดเดี๋ยวสอนกด part หนึ่งไปเลยนะครับ เบี้ยประกัน 50,000 อ่ะ โอเค ทุนก็ตามนี้แหละ 400,000 ผลตอบแทนก็ 3 ถอนก็ ไม่ถอน เอ๊ะทำไมมันใหญ่จัง แป๊บนึงนะ 100% ก็ถูกแล้วนี่นะ โอเคไม่ใช่ปรับการถอนไม่ถอน สัญญาเพิ่มเติม ไม่ซื้อ สรุปตัวอย่างผลประโยชน์ โอเค เอามาแค่อะไรมั่งเหมือนเดิมเลย เอาทั้งหมดออกก่อน เอาแค่เบี้ยรวมกับรวมสะสม อันนี้ใครจะเอาอะไรก็ได้นะ แต่ว่าผมจะเอาประมาณแค่นี้แหละ เพราะเขาก็รู้แค่จากรู้ว่าจ่ายเบี้ยเท่าไหร่มูลค่าเท่าไหร่ ใช่ไหมแล้วก็ตายแล้วเท่าไหร่ ก็ไอเบี้ยประกันเนี่ย ก็เอาเบี้ยประกันแค่รวมกับรวมสะสม แล้วก็ มูลค่าบัญชีนะสิ้นปีกรมธรรม์ แล้วก็เอา2อันนี้ออกจริงจะเอารวมอย่างเดียวนั่นแหละแต่มันกดไม่ได้เนาะ แล้วก็เสียชีวิต โอเคก็เอาแค่3ช่องนี้ นะมันก็จะออกมาแค่นี้หรือ อันเนี้ยถ้าจะเอาไปลง Excel เนี่ยเอากี่ช่องก็ได้ละแล้วแต่สะดวกเลยเอาทุนประกันมาด้วยก็ได้อะ ทุนประกัน คือไม่ต้องมานั่งคำนึงแล้วว่าต้องเอาช่องน้อยๆเพราะว่ากลัวมันจะไม่พอ อันนี้มันเอาไป Excel มันออกไปได้หมดเลยเนี่ยเอา อะไรอีกดี เอาค่าใช้จ่ายก็ด้วยก็ได้ไหม นะถึงช่องจะเยอะแค่ไหนเราไม่กลัวแล้วเพราะเราจะออกไปเป็น Excel นะพออยู่หน้านี้ปุ๊บกดคลิกขวา เลือกบันทึกให้เป็นใช่ไหมเนาะใช่ บันทึกให้เป็น โอเคไว้หน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับ ถ้าไม่รู้จะไว้ตรงไหนเนี่ยไว้หน้ากดเดสก์ท็อปตรงเนี้ยไว้หน้าเดสก์ท็อปเลย โอเคแล้วก็ ก่อนจะเซฟตั้งชื่อก่อนชื่อก๊อปก็ได้ก๊อป ตรงนี้สำคัญนะครับกดจุด แล้วก็ XLS จะตั้งชื่ออะไรก็ได้แต่ขอให้มีจุดแล้วก็มี X XLS ขยายได้ไหม XLS อะ X X กากบาทอะ L มันเป็นนามสกุลของ Excel นะครับ XLS XLS โอเค กดเซฟไป ปึ๊บ อยู่ไหนล่ะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วมันจะมา2อันเนาะมันน่าจะมาเป็น ก๊อป .xls คืออันนี้ ที่เซฟมาเมื่อกี้กับก๊อป จะมาเป็นไฟล์โฟลเดอร์แบบนี้ มันจะมา2อันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หาโปรแกรมจะพิมพ์ใส่อะไรดี แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โน้ตโน้ตโน้ตมีโน้ตไหมMicrosoft Word ก็ได้ กลัว จะพิมพ์ไม่ถูก คอมมันจะช้าหน่อยนะ เพราะว่า Windows ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ผมเปลี่ยนไปใช้ MacBook แล้วนะครับ เลยไม่ค่อยอัปเดตอะไรมันเท่าไหร่ เมื่อกี้ตั้งชื่อ สมมติตั้งชื่อก๊อปเนาะ แล้วก็จุด XLS เห็นไหมXLS นะครับ x จุด XLS เวลาตั้งชื่อ ตั้งตามนี้นะ เพราะถ้าไม่ใส่จุด จริงๆ จริงๆ เมื่อกี้กดเซฟมาเลยก็ได้ แต่ว่าต้องเปิด พอเซฟออกมามันจะเป็น .html พอเรามาวางปุ๊บ แล้วเรา ก็ต้องเปิด Excel แล้วก็ค่อยลากไปใส่ Excel อีกทีหนึ่ง แต่เนี้ยเราเซฟเป็น .excel เลย ก็คือเปลี่ยนใส่นามสกุลให้มันก่อนเซฟเลยประมาณ โอเค แล้วก็ไอ้ไปที่เป็นโฟลเดอร์อันเนี้ยลบทิ้งไปเลยนะครับ เพราะมันมีไฟล์ขยะมีอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย มันจะทำให้เครื่องเวลาทำให้เราเปิดไฟล์ Excel ที่เราเซฟมาช้า กดเลยกด delete โอเค ทีนี้พอได้ไฟล์ Excel มาแล้วก็ดับเบิลคลิกมันขึ้นมานะครับ ใช่ ตกลง ช้ามากเลย ช้ามากเลย ไม่ได้ใช้นาน มายังเนี่ย รอหน่อยนะครับ แต่คลิป3 MacBook น่าจะไว <laughs> เรามาโหลดแป๊บนึง นี่ขนาด ถ้าไม่ลบโฟลเดอร์เมื่อกี้ทิ้งนะโหลดนานกว่านี้นะ มันมีรูปมีอะไรมาด้วยเยอะแยะไปหมดเลย โอเค มาถึงแล้วเนี่ย อันนี้มาเป็น Excel แล้ว แต่เลื่อนไปข้างล่าง เลื่อนไปเรื่อยๆ ตารางกูอยู่ไหนน่าเจอแล้ว คือเราอยากได้ตารางนี้เนาะ แต่มันมีหัวเยอะแยะไปหมดเลยขยะมากมาย เพราะฉะนั้น อยากได้แค่นี้ ไออายุต้นงวดกับปีที่เนี่ยมันซ้ำกันไม่เอา เอาแค่นี้เนาะ เราลากคุมแค่นี้นะครับ ลากคุมแค่ที่เราจะเอาอะแค่สุดตรงนี้ ก็คือสุดตรงนี้ คือใครจะมา edit ตรงนี้แล้วลบส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งก็ได้ แต่มันวุ่นวาย ผม copy ส่วนที่จะเอาคือตรงนี้ แล้วก็กด Ctrl C หรือว่าคลิกขวาแล้วก็เลือก เลือก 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 คัดลอกก็ได้ โอเค พอมันเป็นวิ่งๆแบบนี้ปุ๊บ คัดลอกสำเร็จแล้วนะ ผมก็ไปเปิดไฟล์ Excel ไฟล์ใหม่เลยนะครับ รอแป๊บ ขยายยังไง ขยายแบบนี้ โอเค เปิด Excel ไฟล์ใหม่มา แล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็วาง วางอยู่ไหน วาง วาง วางแบบพิเศษ ไม่ วางธรรมดาไหม โอเค มาแล้ว กด Ctrl V ก็ได้ แล้วทีนี้ช่องมันก็ไปจัดช่องให้มันสวยงามนะครับ ช่องมันก็เล็กใหญ่บ้าง อันนี้ก็อยู่ที่วิธีการจัดแล้วนะ ใครจะจัดยังไง โอเค ก็ พอมาเสร็จแล้ว เลือกให้มันอยู่ตรงกลาง ตรงนี้ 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 แล้วก็ให้มันอยู่ตรงกลาง เอ๊ะ ทำไมมันไม่อยู่ตรงกลาง แป๊บนึงนะ โอเค ก็แล้วแต่ใครจะจัดเนาะ ไปจัดกันเอาเองนะครับ จัดให้สวยงาม จัดยังไง เพราะว่านี้สอนแค่วิธีเอามาลง Excel เฉยๆ ถ้าจะจัดนี่อีกนานเลย อันนี้ที่มันเป็นตัว sharp sharp นี่คือช่องมันเล็กไป ขยายให้มัน โอเค ออกมาแล้ว ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ตารางให้มันหน่อย ใส่ตารางตรงไหนนอ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ เส้นขอบทั้งหมดอยู่ไหนเนี่ย เส้นขอบทั้งหมด โอเค มาแล้ว จบสิ้น <laughs> กระบวนการ เอาออกมาทำเป็น Excel นะครับ ออกมาแล้วก็เพิ่มช่องได้ บวกลบคูณหารได้เนี่ย แล้วแต่จะทำอะไรเลย จะเปลี่ยนสี จะนู่นนี่นั่น แค่นี้มันออกมาเป็น Excel แล้ว โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็เนี่ย เซฟนู่นนี่นั่น เซฟไฟล์นี้ไว้เลยนะครับ ส่วนไอ้ไฟล์เมื่อกี้อยู่ไหน น่ะ ไอ้ไฟล์นี้ที่เราเอามาเซฟมาตอนแรกก็ลบทิ้งไปได้เลย ไม่เอาแล้ว นี่เอาแค่ไฟล์นี้ โอเคนะ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการนำข้อมูลใน TL Pro มาลง Windows ไม่ใช่ <laughs> เอา TL Pro มาลง Excel ของฝั่ง Windows นะครับ คลิปนี้มันอาจจะนานหน่อยเพราะเครื่องมันช้าประมาณนี้ คลิปต่อไป MacBook เจอกัน MacBook ก็ต้องมี Excel เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ